มาเลยครับเดินเบาเดินเบาพวงมาลัยออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อย มาออกซ้ายมา ซ้ายมาออกซ้ายออกซ้ายอย่าหนีให้ติดจะให้ติด <laughs> พอ เอาแล้วรอดก็รอดไม่รอดผมกลับบ้านแล้วนะ
โลนะ4 โลปิด traction control
จะเอาอะไรก่อน
เอาอะไรดีอ่ะ
2S 2 ล้อ
2 ล้อ
ดูซิว่า2ล้อจะรอดหรือเปล่า2ล้อปิด traction control
ปิด traction control 2 ล้อ
โอเคเดินเบามาเลย
4S ยังติดอยู่
ไม่ได้ถ้า 4S ติดอยู่ยังไม่ได้ 4S ก็ไม่รอดแล้วเดี๋ยว 2S ก่อน ถ้าติดผมกลับบ้านเลยนะ <laughs> อ้าวตายหาเลยเว้ย <laughs> อ้าว2ยัง กี่เท่าไหร่ครับ
2S อยู่แต่มันกลายเป็นค้าง 4S
งั้นก็บิดกลับ 4S ก่อนแล้วค่อยกลับมา 2S ใหม่ ลั่น
นะ
นี่อะไร S ครับ
4S
เอา 2S
ปิด traction control
เอา 2S
2S โอเค
2S ปิด traction ปิด
ปิด traction โหมด power
เขาบอก 2S เรือติดโคลนจะต้องปิดลองดู 2S ปิด traction ยาง BF Goodrich
2,000 รอบ 2,500 รอบ
พอเขาบอกอันนี้คือ 2S ปิด traction control
ครับ
โอเค 2S เปิด traction control
1 2 3 4 5
เปิดยังครับ 2S เปิด traction control
ได้ครับ
ไปเลยครับ <laughs> โอเคดูก็รู้ไม่ผ่าน 4H 4H ปิด traction control
4H ปิด traction control
ปิดไหมครับ หน้าจอต้องเขียนว่า TCS ปิด
ตัวดี
ปิดไหมเฮีย 4 low 4 low ปิด traction control
Traction control.
4 low ปิด traction control พอดิ้นยากอยู่พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับดูแล้วไม่ไปละ4 low เปิด traction control เอาเดี๋ยวก่อนยิง diff ครับยิง diff 4 low เปลี่ยนเป็น4 low ยิง diff 4 โลยิง diff
มันกระพริบ
โอเค หักพวงมาลัยซ้ายขวาไปเลยครับ
เอาเข้าแล้ว
แล้ว โอเค
โอ้วันนี้มันง่ายจังเลยอะ
4 โลยิง diff นะ
อะไรวะ
รอบใหญ่สูงลองสู้ดูครับ
รอบเท่าไหร่ครับตอนนี้รอบประมาณ900
ก็ 2-3 พันรอบประมาณนั้นโอเคไปเลยครับ4 โลยิง diff lock 4 โลยิง diff สู้เลยครับ ส่ายพวงมาลัยช่วยด้วย พอ เอาละพอละไม่รอด4 โลปิด diff lock ครับปิด4 โลให้สู้ด้วย traction control นะครับแล้วส่ายพวงมาลัยซ้ายขวา รอบ 2,500 4 โล
Diff อยู่แล้วไฟตัว diff lock อะฮะ
ต้องเอาไฟ diff lock ออกก่อนนะครับหักพวงมาลัยซ้ายขวาไปด้วยเดี๋ยวมันจะออก เร่งรอบไปนิดนึง คันเร่งนิดนึงเดินเดินหน้านิดนึง โอเค ออกยังครับ เอาโอเคไม่ออกก็ พยายามกดอีกทีนึงกดปิดแล้วกดเปิดใหม่
ไม่ออกครับออก
สู้นั่นแหละมันต้องหักทำงั้นอะถอยหลังเข้าเกียร์ถอย หักพวงมาลัย พอไหม diff lock ยังไม่ออก กดมันกระพริบใช่ไหมครับ กดปุ่ม นะฮะ diff lock
เนี่ยมันกระพริบ
ไหน diff lock โอเคกดอีกทีครับกด อันนี้ติดโอเคกดคาไว้ให้ปิด
ค้างติด
กดอีกทีกด5 วิ
1 2 3 4 5
โอเคกระพริบอยู่ใช่ไหมครับโอเค ยกพวงมาลัยซ้ายขวาครับ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังให้ diff lock หลุด อันนี้คือสถานการณ์ diff lock ไม่หลุดนะครับ หลุดไหม
อ้าวหลุดแล้ว
หลุดแล้วนะตอนนี้เป็น4 low traction control
โล 4 โล
สู้ด้วย traction
traction control
โอเคเพราะฉะนั้นผมอยากให้สู้ด้วย traction control แบบดิ้นซ้ายขวาทีละนิดรอบ 2,500 ไปเลยครับ ส่ายพวงมาลัยซ้ายขวาสู้ด้วย traction หักพวงมาลัยมาขวาสุดขวาสุดซ้ายสุด หักถอยหลังถอยหลังถอยหลังสู้ด้วยการถอยหลังโอเค ดีมากเดินหน้ากระแทกเดินหน้ากระแทก โอเคถอยหลังกระแทกถอยหลังกระแทก เดินหน้ากระแทกเดินหน้ากระแทก ถอยหลังกระแทก เพื่อสร้างมุม โอเคเดินหน้ากระแทก หักซ้ายหักขวา โอเคถอยหลังกระแทก เดินหน้ากระแทก ถอยหลังกระแทกทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับมันมุมมันเริ่มกว้างขึ้นแล้วเดี๋ยวขึ้นได้เอง พอ ถอยหลังกระแทก โอเคเดินหน้ากระแทก พวงมาลัยหักขวาด้วยนะโอเคใกล้ละใกล้ละเดินกระแทกอีกทีนึงข้างหน้า ถอยหลังกระแทกอีกทีนึง ให้โคลนมันแบะออกเยอะๆครับ เดินหน้า ถอยหลัง เดินหน้า ทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆเดินหน้าถอยหลังสู้ลองสู้เอง ถ้าอยู่ในป่าคันเดียวต้องสู้เองไม่มีคำว่าถอดใจนะครับ ใกล้ละใกล้ละ มุมปาดโยกพวงมาลัยซ้ายขวาอย่าเร่งรอบสูงโอเคปาดไปครับซ้ายขวาโยกไปเรื่อยๆจะเหนื่อยหน่อยโอเคดีมากกระแทกอีก เดินหน้ากระแทกอีกเดินหน้ากระแทกอีก ใกล้แล้วโคนใกล้แบะออกแล้วถอยหลังอีกปักเลย โอเคเดินหน้าอีกปัก ถอยอีก โอเคผมให้ผู้ขับมานี่ผมอธิบายให้ครับมาครับเชิญครับ ลงก่อนลงอย่างรถก่อนลงอย่างรถก่อน ถอยหลังอีกนิดนึง พอผมจะบอกผู้ขับขี่ฮะลงมาจากรถครับเดี๋ยวอธิบายให้ลงมาครับเข้าเกียร์ว่าง ถ้าเราอยู่ในป่าคันเดียวนะครับสถานการณ์เราจะแก้คือใช้เสียมแทงเข้าไปเห็นไหมครับว่าตอนนี้มุมมันเริ่มกว้างขึ้นละ ทำไมถึงผมถึงให้ถอยหลังสู้และกระแทกใหม่มุมมันเริ่มกว้างครับเห็นไหมครับเดี๋ยวชนอีกสักสองที มันจะแบะออกแล้วชนมาทางนี้ครับนี่เห็นไหม อ่ะเนี่ยแหละคือเราสู้เองเรียกก็เย่อกับทางนะครับ สู้เองถอยหลังกระแทกเดินหน้ากระแทกแบะขวาหน่อย โอเคเดินหน้าเดินหน้ากระแทกเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าออกซ้ายออกขวา ใกล้แล้วใกล้แล้ว หลุดแน่นอน เชื่อผมเหอะหลุดแน่นอนกระแทกอีก ออกโอเคถอยหลังแต่ว่าคราวนี้กระแทกให้พวงมาลัยออกขวา ออกขวากระแทกปาก โยกพวงมาลัยซ้ายขวา ถอยหลังกระแทกมุมนี้แหละครับถูกต้องแล้วถอยหลังหักพวงมาลัย โอเคถอยเดินหน้าหักพวงมาลัยขวา อัดมาขึ้นแล้วขึ้นแล้วมา เดินหักโยกไปโยกโยกอีก อีกถอยหลังกระแทก เดินหน้ากระแทก ถอยหลังกระแทก เดินหน้ากระแทกยังไม่แขวนปีกนกก็คือมีโอกาสตลอดเวลานะครับ ถ้าแขวนปีกนกแปลว่าจบ วันนี้ยังไม่แขวนนะครับ ถูกต้องครับอย่างนี้เลยเหนื่อยหน่อย แต่น่าจะรอด ถอยหลังแรงอีกปากเลย โอเคลองสู้ล้อตรงลองสู้ล้อตรงอัดเลย ไป โอเคคราวนี้ลองปิด อ๋อถ้า diff lock ไม่ได้ละ diff lock มันจะขุดข้างหลังนะครับ
ดิ่งแรงแกะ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 ครับบก ดึงอยู่แล้วบก <laughs> ยางมันเปื้อนด้วยนี่แล้วหรือไม่ต้องมันต้องเอาเสียมาขุดตรงนู้นน่ะ
ทรมานรถ จริงๆก็ถ้าท่านไปคันเดียว คือดินตรงเนี้ยมันมีลักษณะแข็งข้างในพอมันแข็งข้างในแล้วกระแทกไม่ผ่านตรงนี้ไม่ใช่ว่า slope อ่อนนะครับเพราะฉะนั้น วิธีแก้นะครับถ้าไปคันเดียวนะเดี๋ยวผมถอยก่อน ลองดู เอาหินมาถม นี่ผมพยายามจะให้สู้เองนะ
ใส่หินไหมบก
ผมกำลังจะแนะนำว่าถ้าไปคนเดียวท่านไม่มีช้อยอื่น ท่านต้องสู้เองนะครับ ก่อนจะโทรหา191นะครับเพราะว่า191เขาบางทีเขาไม่ว่างเนาะ
ล้อหลังด้วยป่ะครับ
ครับ ลองดู
น่าจะฝั่งนู้นติดบกมันเอียงไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันจมเยอะ เนี่ยไอ้ฝั่งนั้นน่ะจมเยอะ
ลูกนี้น่าขึ้น
มันน่าจะฝั่งนู้นบก มันดีดแบงข้างหลังเลย
อ่ะพอแล้วเฮีย
ลาก ลาก
ยอมแพ้
ยอมแพ้เห็นป่ะ
เดี๋ยว
ลาก
ยังกระดานซุกให้เลย
วดานซุกให้เลยโอ้ บกก็มีพร้อมเว้ยเฮ้ย บกก็พร้อมครับเอากระดานซุกครับ สองอันเปล่าฮะอย่างละข้างเปล่าบก ฝั่งนู้นเปล่าบก ฝั่งนู้นน่ะ
เอายัง
เอาเลย
ผ่านไหมเฮียว่า
ผมว่าน่าจะฝั่งนู้นน่าจะผ่านนะ บกฝั่งนู้น คู่หน้า
มีวินก็ไม่ใช้เนาะ
โอ้ ก็ต้อง ทีละอุปสรรค
อยากลอง
อยากลองบกก็อยากให้ผมลอง
วินก็มี
ไม่ดึงลง
โอ้โหนี่ทำไมมันลึกเนี่ย
ผมบอกแล้วกันมันดิ้นไง เอาละครับ บกจะโชว์
เริ่มหมดแรง โอ้4 วันแล้ว โอ้ยหมดแรงแล้วเว้ย ใครนัดมาเนี่ย
เอายีสูลงเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้
อะไรวะ
มันจมลึกแล้วบก แล้วดิ้นแล้วรูมันเริ่มใหญ่ขึ้นไง
ไปขออีกที ไม่ได้ถอดใจเอานี่ละ
วินแล้ว
นี่ละ
โอ้ได้ใช้ทุกสถานการณ์เลยเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไอ
ไอ้นี่
<laughs> จมเลยฮะ
จมเลย งองี้เลย
เฮ้ยคันนู้นเลยนะเว้ยเฮ้ย
น่าจะวินหรือ เล่นมุกสุดท้ายเข้าป่า
นี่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 
โอเคพอ
วินครับวิน
เหนื่อย วิน
โอ้โหได้ใช้ทุกสถานการณ์เลย
เอาวินหลังวันนี้โชว์วินหลังเดี๋ยวตัดคลิปก่อน
ไม่เหลืออะไรแล้วลูกพี่นะ
โอ้ยอะไรขนาดนั้น ช่วงเวลานี้จริงๆผมไม่ขาดทุนหรอกบกเชื่อผมเถอะ
ว้าวทำไมไม่ขาดทุนน่ะดูนี่เนี่ยเป็นรถตัวเองนะเป็นรถเอาของคนอื่นเข้ามาลงเนี่ยนะเรียบร้อยเลย
แมคโครใช่ไหมหรือตัวอะไร
ทั้งแมคโครทั้งสิบล้ออะไรถ้าไม่ใช่ของตัวเองก็ ไม่เหลือเลยอ่ะ
เออ ทำไมมันยากหรือไงอ่ะ
แต่พรุ่งนี้ใช่ไหม
ผมพรุ่งนี้ใช่ใช่พรุ่งนี้ก็น่าจะถึงเย็น
ไม่ผมจะนี่ไงงาน ตรงนั้นแหละพอดีดินมันก็เริ่มเราเยอะแล้วไง
โอ้ยไม่ได้พูดอะไรเลย
น่าจะถึงบ้านตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เรายังไม่ได้คุยอะไรกันเลย
เออเขาไม่ได้คุยอะไรเลยกันเลยเพราะผมก็มาอย่างที่บอกไงผมก็ส่งรายละเอียดไปก็ไม่ได้ตอบกลับมา
อ๋อเขายังไม่ตอบมา
เออ
โอเคเดี๋ยวพี่กลับมาพี่ก็ลองสอบถามไปก็ดูแล้วกัน
ได้ได้ได้ โอเคครับไปเดี๋ยวครับ บกเหนื่อยมากแล้วครับบก ต้องมีคนอยู่ข้างบนรถไหมครับบก มีคนอยู่บนรถไหมฮะ
อ่ะ
อ่ะถ่ายรถหน่อย
ว่า
ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวว่างก่อน
ผมใส่เกียร์ว่างนะ บกผมใส่เกียร์ว่างนะ บก ผมใส่เกียร์ว่างนะครับ ให้ขยับไหม เอาจะดีหน่อยครับ
นี่ยังไม่รอดนะเนี่ย
ดูไปกี่ล้อละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้เราสู้กัน
นี่โอเคแล้วครับสองล้อหน้าได้แล้วเรียบร้อย
เอ๊ะซื้อยางวินเนี่ยเฮีย ท้ายสุดจบด้วยวินครับผมเหนื่อยมาก แก่แล้วเว้ยกู ไอ้กระดานหายเลยเว้ยจมพระสุธาเลยนี่ครับท่านผู้ชมคลิป แล้วมาช่วยแซะด้วยนะโอ้โหดูดิกระดงกระดานหายไปกับสายน้ำ พลานุภาพพลิกโลกไม่ได้เดี๋ยว ต้องมีฉากไม่ได้เฮ้ยมาแล้ว
บอกกพูดกันดิ
กระดาน หายครับ หายไปทั้งโคนเลยครับ โอ้โหนี่ครับ กระดานก็ไม่รอดครับอย่าไปคิดว่ามีกระดานแล้วจะวิเศษวิโสเฮ้ยมันทำไมหนักวะ นี่ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ยโคนดูดโอ้โหดูดขนาดนี้ไม่ต้องมานะครับท่านผู้ชมคลิป แต่คาริเบียนผมว่าผ่าน มันเบา แล้วกลับบ้านไงวะเนี่ย นี่ครับ
ล้างนู่นเลยบก
โอ้โห นาฬิกาปาเตะ เรือนละสองอ๋อตะคริวกินโอ้ย เฮ้ยไอ คือตีนมันขึ้นไม่ได้ครับ โอ้โหเฮ้ย ทำไมมันดูดงี้วะ โอ้โหมันเดินไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมคลิป เดี๋ยว
บก
โอ้ คือ เดี๋ยวลงไปก็เสี่ยง เอากระดานขึ้นยังไงเนี่ย มา ขออนุญาต เก็บกระดานกลับบ้านก่อน เดี๋ยวไว้หลังรถเลยครับเดี๋ยวก็ไปล้างครับ น้องเอ๋ยมาช่วยพี่ข้างมันหนักว่ะ
โอ้ยล้านวิวเว้ยล้านวิวบกเขาขอล้านวิว
เดี๋ยว นี่ขอแรงคนหนึ่งนี้ ช่วยมือไม่เปื้อนอ่ะเอาพวกเสื้อไปไว้ข้างกลาง เดี๋ยวกระดานจะอยู่นี่แทน เสื้อที่นี้ครับใช่เดี๋ยวมันจะเปื้อนโคลน เอาไว้ โยนไม่เลยข้าง ไม่ไปป่านะ ถ้าคุณมีเงินนะ คุณอย่าไป เฉยๆคุณจ้างชาวบ้านไปด้วยไม่จะเป็นลมคุณจ้างชาวบ้านไปด้วย ไปช่วย ดึงนู่นขุดจอบขุดดินเขาให้เขา500อ่ะสบายกว่ากันเยอะ ทำเองอ่ะเดี๋ยวคอยดูพวกเนี้ยเดี้ยง เนี่ยกูดูกระดานดิ อ่ะมาช่วยกันครับหนักครับ คนละข้างมาเร็วเดี๋ยวจะ ไปอาบอบนวดละเปิดยังวะเนี่ย อาหารญี่ปุ่นเปิดยังเนี่ย อ่ะ ครับใครชวนผมเนี่ย พาราซื้อ พาราชวน มาพาราต้องมา
100 ล้าน100 ล้าน100 ล้านวิว100 ล้านวิวเขาบอก
พาราบอกอยากลองไง
ก็บอก
เอานะ เอาวาง เดี๋ยวสายรัดกลับบ้าน มันควรจะได้นอนที่บ้านแล้วนะตอนนี้
ทิปแถมทิปแถมบอกก็ทิปแถม
ใช่ไหม มันควรจะได้อยู่บ้านนอนแล้ว
โหลดกูเละหมดเลย บอกไม่ได้เลยไอ้ค่อยๆค่อยๆผมนี่อยากโดนลองไอ้ diff lock ซะหน่อยแม่งไม่ยอมขึ้นทักที ขึ้นมามันยังไม่หลุดเลยฮะ
Diff lock อ่ะ มันไม่ได้ใช้ได้ทั้งทุกสถานการณ์ ขึ้นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
diff lock หลังก็อย่างเงี้ย ยากต้อง diff lock หน้า ไม่ใช่ว่า diff lock แล้ว
จะได้หมดใช่ไหม
ได้หมดใช่
เออ งั้น ไม่ต้องซื้อรถเก๋งดีกว่าจะไปเอา <laughs> ไปเอาไปไหม <laughs> ผมไม่อยากเละอย่างเงี้ยไม่ต้องมาหรอก
เชื่อผมจ้างเขา500 เดินนำเลย
ฮะ เออ
ถือจอบอันนึงขุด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  เราก็เหมือนผู้ดีอังกฤษไปล่าสัตว์อ่ะ
เออถือปืนไรเฟิลอย่างเดียว
อ่ะเยซูจะอัดคลิปเลยครับ ขอหน้ารถนะครับ หน้ารถ ปิดคลิปจะกลับกรุงเทพแล้วเฮียรอบแก้ตัว
4 โลนะ
ไม่รู้อ่ะเฮียเอาอะไรไงให้มันขึ้นอ่ะจะกี่โล5 โล 7 โล
ที่นี่4 โลว่า
เฮียเอากี่โลก็แล้วแต่
4 โล
เฮียต้องขึ้นอ่ะ เฮียไม่ขึ้นอ่ะ ขายหน้าทั้งตำบลเลย เฮียไม่ขึ้นผมไม่ช่วยแล้วนะ อ่ะเฮียก็แต่งตัวก่อนเว้ย เฮียแต่งนานจัง เอายัง ไม่เข้าเหรอ ไม่ต้องขยับเฮียไปอย่างนี้เลย ขึ้น เชื่อผมเถอะประสบการณ์ผมอะสูง ผมดูออกขึ้นไม่ <laughs> เรื่องหลอกคนนี้นะต้องไว้ใจผมปัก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 เห็นมาบอกแล้วมันมีแรงเคลื่อนโอ้โห ทารา ส่งเข้าประกวด สนับสนุนโดยจานเบรก TRW จานเบรกคุณภาพที่บก.วิเชษฐ์เลือกใช้โดยเมเจอร์ไทยจังหวัดเชียงใหม่ 0874745399 อะไรครับ วีคอร์สผ่านแน่นอนมา4 โล ลงแรงหน่อยแล้วปักปักปัก นี่ครับวีคอร์ส ขาลงแรงกว่านี้หน่อยแล้วก็ปักปักปักขึ้นมาเลย ลงตามหลุมมาเลยผ่านผ่านผ่านปักปักปักเร่ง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  เร่ง เร่งโอ้ย ไป revo กลับบ้านได้ ไปพลานุภาพพลิกโลกชนะ ผมเอียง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 ผมให้เขา test เห็นไหมเห็นไหม เวลาเจอโคลนนะผู้ชมคลิปไอ้เมื่อกี้ที่ผมไปจอดแช่ไว้เนี่ยมันเป็นการลองว่าติดแล้วจะแก้ยังไงแต่จริงๆแล้วถ้าเราไปป่ากันเนี่ยเราก็ต้องมีแรงเขาเรียกแรงเคลื่อนนิดนึงนะครับแล้วมันก็ จะไปได้นะครับ หาร่องดีๆเด้อทาราจะปิกบ้านละ ปิดคลิปแล้วเด้อ
ขอสวยๆนะพี่ปิดคลิปแล้วนะ
ปิดคลิปแล้วเด้อไม่ชักวิแล้วเด้อ <laughs> คนขับบอกแม่งกูเครียดเว้ยเอาเว้ยปัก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  อันนั้นนะเลือกร่องเว้ยเฮ้ยเลือกร่อง ใช้แรงเฉื่อยนะครับแรงเทค เอาพอเหมาะไม่ต้องเร่งแรงมากดูแล้วแรงเฉื่อยกระแทกเข้าไปก็ผ่าน ปักปักปัก โอ้เลือกลายใหม่ว่าปากปากปากโอ้โหดูแล้วก็ผ่านอยู่แล้ว บ้านแล้วเด้อ เราอย่าติดเด้อ เอาไว้ละเหนื่อย